ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ห้องเรียนคัมภีร์สุริยยาตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะ ตอนนี้เป็น อี พี สิบหก นะคะ เราจะคำนวณสมผุสจันทร์กันนะคะ ในเบื้องต้นอาจารย์จะแบ่งอย่างนี้ค่ะว่าสำหรับ อี พี สิบหก นะคะ อาจารย์จะเกริ่นนำเรื่องของคำศัพท์ที่จะต้องเข้าใจความหมายก่อนนำไปสู่การคำนวณคัมภีร์สุริยาตในส่วนของสมผุสจันทร์ก่อนนะคะ แล้วขั้นที่สองก็คือเราจะต้องรู้ขั้นตอนการคำนวณหาสมผุสจันทร์ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามเดี๋ยวอาจารย์ก็จะแสดงการคำนวณขึ้นกระดานในส่วนหัวข้อไหนที่อาจารย์มองว่ายากจำเป็นต้องเขียนกระดาน อาจารย์ก็จะเขียนขึ้นให้นะคะ เอานะคะ เริ่มจากใครที่มีหนังสือนะคะ เปิดหน้า หกสิบเอ็ด นะคะ ก่อนที่เราจะคำนวณสมผุสจันทร์สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือความหมายของคำและก็สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณสมผุสจันทร์นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือมัธยมจันทร์นะคะ ดังที่เราเรียนการคำนวณสมผุสอาทิตย์มาแล้ว คำว่ามัธยมก็คือมีนนะคะ มีนก็คือค่าเฉลี่ยนั่นแหละ หรือค่ากลางนั่นแหละค่ะ ที่เราเรียกกันว่ามัธยมนะคะ ดังนั้นมัธยมจันทร์ก็คือตำแหน่งของดวงจันทร์ที่โคจรด้วยความเร็ว หรือว่าอัตราเร็วในสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็สมผุสจันทร์คือตำแหน่งของดวงจันทร์ที่โคจรด้วยอัตราเร็วหรือความเร็วจริงๆ ตามความเป็นจริงของการโคจรนะคะ มาศ มาศสะกดด้วยมอม้าสระอาสอเสือนะคะ มาศคือเดือนทางจันทรคตินะคะ โดยที่ดวงจันทร์นะคะ โคจรรอบโลกหนึ่งรอบนะคะ เท่ากับ สองศูนย์เจ็ดหกศูนย์ หน่วยเป็นอวมานนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบเก้าจุดห้าสามศูนย์ห้าแปดสามสอง วันนะคะ แล้วก็ดิถีนะคะ คือหน่วยย่อยของมาตรนะคะ โดยหนึ่งมาตรมีค่าเท่ากับ สามสิบ ดิถีนะคะ ดังนั้นคำศัพท์ที่เราใช้ในคัมภีร์สุริยยาตร์อาจารย์ขอให้ทุกคนยึดตามหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะว่าบางครั้งที่เราเรียนโหราศาสตร์สากลเนี่ย ดิถีอาจจะหมายถึงเฟสของพระจันทร์ ดังนั้นศัพท์คำเดียวในศัพท์ภาษาไทยก็อาจจะใช้ในความหมายเป็นคำศัพท์เฉพาะในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์นะคะ แต่สำหรับในการคำนวณสมผุสจันทร์ดิถีในที่นี้หมายถึงหน่วยย่อยของมาตรนะคะ ต่อไปอวมานค่ะก็คือหน่วยย่อยของดิถีนะคะโดยหนึ่งดิถีเท่ากับหกร้อยเก้าสิบสองอวมานนะคะแล้วก็จันทรพุทธผลนะคะจันทรพุทธผลไม่มีกาลันที่รอเรือนะคะ คือค่าตัวแก้มัธยมจันทร์เพื่อให้ได้ตำแหน่งจันทร์ที่เป็นตำแหน่งที่แท้จริงนะคะ ต่อไปก็คืออุจจวิเศษนะคะคือหาได้จากอุจจวิเศษจะมีสมการก็คือเท่ากับมัธยมจันทร์ลบมัธยมอุดอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกท่านจะต้องทำความเข้าใจนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีหนังสืออาจารย์จะพูดทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า อุจจวิเศษเท่ากับมัธยมจันทร์ลบมัธยมอุดนะคะในการคำนวณใช้มุม A นะคะ A นี้แทนค่าว่า angle นะคะแทนอุจจวิเศษนะคะ นี่คือศัพท์หรือความหมายที่ทุกท่านจะต้องทำความเข้าใจนะคะต่อไปในลำดับต่อไปจะเป็นเรื่องของขั้นตอนการคำนวณหาสมผุสจันทร์นะคะเริ่มจากดังนี้อันแรกเราต้องรู้หรคุณศูนย์นวันประสงค์นะคะซึ่งเรานำมาจากข้อหนึ่งที่เราคำนวณได้แล้วจากการหาสมผุสอาทิตย์เห็นไหมคะว่าเราก็ดึงค่าสมผุสนั้นหรือว่าค่าหรคุณศูนย์นนั้นเอามาใช้ได้เลยนะคะคำว่าหรคุณศูนย์นนั้นเป็นหรคุณศูนย์นวันประสงค์นะคะ อันต่อไปนะคะสมการที่ จะใช้ในการคำนวณสมผุสจันทร์นะคะตอนนี้นะคะอาจารย์จะอ่านไปก่อนเดี๋ยวจะมีการขึ้นสมการที่หน้าจอให้ทุกๆท่านนะคะโดยที่ สมการนั้นนะคะอาจารย์จะอ่านแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ฟังตามคำอ่านของอาจารย์เพื่อจะได้รู้ว่าเวลาที่เราจะทำการต่างๆตามแต่ละพจน์ของสมการนั้นเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ สมการที่หนึ่งค่ะ เปิดวงเล็บนะคะหรคุณศูนย์นวันประสงค์คูณด้วยเจ็ดร้อยสามนะคะบวกหกร้อยห้าสิบวงเล็บปิดนะคะบวกอินในวงเล็บเปิดเวลาประสงค์คูณเจ็ดร้อยสามหารด้วยยี่สิบสี่วงเล็บปิดนะคะแล้วก็ทำสองพจน์นี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเอามาหารทั้งหมดนะคะเอามาหารสองศูนย์เจ็ดหกศูนย์นะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือได้ลับแล้วก็เศษนะคะดังนั้นคำว่าลับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมาตรเศษก็คืออวมานที่เหลือจากมาตรนะคะนี่เป็นการคำนวณในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะต่อไปขั้นตอนที่สองค่ะเราจะนำเศษที่เหลือจากมาตรนะคะเป็นเศษของอวมานที่เหลือจากมาตรมาหารด้วยหก เก้าสอง ที่ได้ผลลัพธ์แล้วก็เศษโดยที่มีเงื่อนไขว่าลัพธ์คือดิถีเศษคืออวมานที่เหลือจากดิถีนะคะนี่คือข้อสองต่อไปข้อสามนะคะเราจะต้องหามัธยมจันทร์ในข้อนี้นะคะอาจารย์ก็วงเล็บไว้ในหนังสือแล้วว่าหน่วยนี้คือหน่วยลิปดานะคะโดยมีสมการว่ามัธยมจันทร์เท่ากับดิถีคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ บวกอินในวงเล็บ หนึ่งจุดศูนย์สี่ คูณอวมานที่เหลือจากดิถีนะคะวงเล็บปิดลบสี่สิบบวกมัธยมอาทิตย์เห็นไหมคะว่าการคำนวณสมผุสจันทร์เรายังต้องเอาหรคุณศูนย์นวันประสงค์ที่เราคำนวณได้เอามาใช้แล้วก็เอามัธยมอาทิตย์มาใช้ทำไมอาจารย์จะต้องมาย้ำในประเด็นนี้เพราะว่าถ้าเราคำนวณสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพอเวลาเราเอาค่าที่เราได้จากการคำนวณแล้วเอามาใช้ต่อในการคำนวณสมผุสอื่นๆต่อไปค่ามันก็จะผิดนะคะพอผิดเสร็จ พอต่อไปเราคำนวณสุดท้ายเสร็จหมดกลายมาเป็นว่าทำงานเสร็จแล้วเพิ่งมารู้ว่ามันผิดเห็นไหมคะดังนั้นการเรียนโหราศาสตร์ภาคคำนวณโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคำนวณสมผุสดาวตามคัมภีร์สุริยยาตนั้นไม่ต้องใจร้อนนะคะค่อยๆเรียนไปนะคะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์จะพยายามค่อยๆทำความเข้าใจอย่างละเอียดเป็นการปูพื้นฐานสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาศึกษานะคะทีนี้เมื่อเราคำนวณมัธยมจันทร์ได้แล้วนะคะถ้าค่าที่ได้เกิน สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เราก็ต้องทอนผลที่ได้ให้น้อยกว่า สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ อาจารย์ก็เขียนกำกับไว้ในหนังสือแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจำไว้ขึ้นใจเสมอนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่าที่คำนวณได้เกิน สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ก็ให้ทอนลงหรืออาจารย์จะเรียกว่าทอนรอบนะคะตามที่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านใช้ศัพท์คำนี้นะคะต่อไปในข้อสี่นะคะหรคุณประสงค์ศูนย์นเป็นเป็นสมการนะคะ ลบหกสองหนึ่งหารด้วยสามสองสามสองนะคะเศษที่ได้เป็นอุจจพลข้อนี้เราต้องการหาอุจจพลนะคะอันเป็นผลมาจากการหาหรคุณศูนย์นเอามาใช้ในข้อนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ หามัธยมอุดอันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะแสดงวิธีการบนกระดานให้เห็นนะคะเพราะว่าสมการค่อนข้างจะประกอบไปด้วยหลายพจน์นะคะแต่อาจารย์อ่านไปก่อนนะคะว่ามัธยมอามัธยมอุดเท่ากับอินนะคะ แล้วก็วงเล็บนะคะอุจจพล บวก วงเล็บนะคะเวลาประสงค์หารยี่สิบสี่วงเล็บปิดนะคะแล้วทั้งหมดนะคะทั้งหมดก่อนนะคะเอามาหารด้วยสามสองสามสองนะคะแล้วเอามาคูณสอง หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะทำวงเล็บนี้ให้เรียบร้อยให้เสร็จก่อนเอาผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มาเป็นจำนวนเต็มเพราะว่าเราต้องการผลลัพธ์ที่เป็นจำนวนเต็มเรียกว่า int นะคะแล้วค่อยบวกสองนะคะค่าที่ได้จากการคำนวณถ้าเกินก็ให้ทอนรอบลงให้น้อยกว่า สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะ ในข้อต่อไปนะคะข้อที่หกนะคะเราจะหามุม A ในที่นี้คืออุจจวิเศษนะคะมุม A ก็คือเรากำหนดให้เป็นอุจจวิเศษเท่ากับมัธยมจันทร์ลบด้วยมัธยมอุดนะคะถ้าเกินก็ทอนรอบให้น้อยกว่า สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะเราหามุมพุธ พร้อมด้วยเกณฑ์นะคะซึ่งอันนี้อาจารย์ก็สอนไปแล้วนะคะในเรื่องของมุมพุธและก็มุมโกติเดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะว่าอาจารย์สอนไปใน อี พี สิบสอง นะคะ ต่อไปนะคะข้อแปดขันนะคะเป็นการหาค่าจำนวนเต็มเรากำหนดเป็นตัวแปร u นะคะในสมการขันเท่ากับจำนวนเต็ม u นะคะเท่ากับ int มุมพุธหารด้วยเก้าร้อยนะคะต่อไปข้อเก้าค่ะผลหรือว่าจันทร์พุธผลนะคะ ผล เท่ากับ int นะคะในวงเล็บมุมพุธ หารเก้าร้อยลบ u แล้วก็วงเล็บปิดก่อนนะคะแล้วก็จะมาคูณด้วยอีกพจน์หนึ่งนะคะก็คือ u บวกหนึ่งลบ yu วงเล็บปิดนะคะเอาสองพจน์นี้คูณกันนะคะแล้วจากนั้นก็มาบวกด้วย yu นะคะแล้วทั้งหมดผลลัพธ์ที่ได้เราต้องการค่า int หรือค่าจำนวนเต็มนะคะ สำหรับข้อสิบนะคะสมผุสจันทร์หน่วยที่เราใช้ในหนังสือเล่มนี้คือหน่วยเป็นลิปดานะคะจะเท่ากับมัธยมจันทร์บวก วงเล็บเปิดผลคูณด้วยเกณฑ์พุทธนะคะแล้วก็ถ้าค่าเกินเราก็ทอนให้น้อยกว่า สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะสำหรับท่านที่มีหนังสือนะคะในหน้าหกสิบสามอาจารย์จะอธิบายเรื่อง ตารางค่าตัวแก้ของจันทร์นะคะแต่ผู้ที่ไม่มีหนังสืออาจารย์จะอ่านช้าๆเพื่อให้ทุกท่านได้จดนะคะ ขัน U ฉายา ขันชั้นบนนะคะหน่วยเป็นลิปดาเราจะกำหนดเป็นตัวแปร y นะคะ u ศูนย์ฉายาชั้นบนคือศูนย์ ขันหนึ่งฉายาชั้นบนคือเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ขันสองฉายาชั้นบนคือหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ขันสามฉายาชั้นบนคือสองร้อยเก้า ขันสี่ฉายาชั้นบนคือสองร้อยห้าสิบหก ขันห้าฉายาชั้นบนคือสองร้อยแปดสิบหกนะคะขันหกฉายาชั้นบนคือส องร้อยเก้าสิบหก นะคะ ดังนั้นตารางที่สองถือว่าเป็นตารางที่สำคัญมากๆในการ เป็นค่าตัวแก้ของดวงจันทร์นะคะ ที่ทุกท่านจะต้อง มีติดไว้ในคู่มือเพื่อว่าเวลาเราคำนวณสมผุสจันทร์เราต้องเอาค่าตัวเลขนี้มาใช้ประกอบนะคะ ดังนั้นสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบหก นะคะ อาจารย์ก็หวังว่าให้ทุกท่านได้มีโอกาสทำความเข้าใจรวมถึงขั้นตอนการคำนวณ เดี๋ยว อี พี หน้าอาจารย์จะเข้าสู่ตัวอย่างการคำนวณและส่วนไหนที่ ถือว่า อาจจะดูยากนิดนึง อาจารย์จะขึ้นกระดานให้นะคะ ก็อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ แล้วก็ทุกทุกครั้งของการเรียนนะคะ ก็อย่าลืมรำลึกถึงคุณความดีของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมที่ท่านเป็นผู้คิดนะคะ คัมภีร์สุริยยาตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียม แล้วก็ทุกท่านที่ได้มีโอกาสทำความดีนะคะ ทำบุญทำกุศลก็อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับท่านอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ